สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
คนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้ก็มาคุยกันนะ
ไม่ใช่องค์เทพเสริมดวงใช่ไหม
เออองค์เทพเสริมดวงวันนี้เออรายการองค์เทพเสริมดวงวันนี้
นี่นี่เนี่ยรายการองค์เทพเสริมดวงอะ
คือ อืมอืม คือเรามานั่งคุยกันนะว่าคนมีองค์เนี่ย จริงๆต้องมีครูบาอาจารย์ไม่ใช่โทรเข้ามาแล้วถามถามเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทำยังไงคือกลัวก่อนเลยอ่ะกลัวก่อนเลยนะโทรเข้า
อะไรพูดเรื่องอะไรเนี่ย
คืออาจารย์โอ้เดี๋ยวอาจารย์เขาพูดเองเข้าใจว่าเออเดี๋ยวอาจารย์เขาพูดเองก็คือว่า
ได้ได้ได้
คุณไปรับองค์รับขันเข้ามาแล้วคุณร้อนอย่างเงี้ยคุณก็ต้องหาอาจารย์เพื่อเอาอาจารย์มาแก้
อาจารย์โอและอาจารย์ท็อป ได้ใน
ไม่ใช่คุณรับมาแล้วแล้วคุณร้อนแล้วคุณคุณกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นมันไม่มันไม่ถูกหรอกเพราะตอนคุณไปรับเอาขันมาเนี่ยคุณคุณไม่กลัวปัญหามันก็ถึงมาเกิดเอาตอนหลังเป็นส่วนใหญ่ที่ผมเจอมานะเอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการสวดบูชาองค์เทพก่อนเราจะมานั่งคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ โอมพระพรหมาปฏิภาหายาทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาตติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายาอิติสุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายามปาทวี <coughs> ปาทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาขมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมามานาชาริตินามาพาธานามาอาอุเมกาโม ปิโย เทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง <coughs> ปิโยนาคาสุปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโพ โทติยัมปีนะโมสักกะเทวะวันทานาสุขิตามหาราโพ
เทว วันทานังสุขิตามหาราโภ ตาติยัมปินะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ
ตาติยัมปีนะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโพ โอม
โอม
อ่ะวันนี้ผมมานั่งคุยนะ ในชีวิตผมอะถามว่าผ่านเรื่องมาเยอะไหมผ่านมาเยอะแยะนะเมื่อเช้าก็มีคนคนหนึ่งก็มาถามผมว่าถ้าจะรับพ่อศิวะจะไปรับได้ที่ไหนรับยังไงรับแบบนี้คือมาถามผ่านผมอะ ถามผ่านผมไปเรื่อยๆอะ บอกว่าเอาเอาแล้วจะไปรับที่ไหนอะบอกจะไปรับกับพระองค์หนึ่งเป็นร่างของพ่อศิวะ ผมก็บอกว่า ตกลงคุณถามผมแค่นี้ใช่ไหมก็จบงั้นจริงๆคุณไม่น่ามาถามผมด้วยเพราะว่าถ้าคุณมั่นใจอะไรคุณก็ควรไปทำอย่างนั้นอันนี้จริงๆนะผมพูดตรงๆ
อืม
แล้วถ้าจะปรึกษาผมหรือจะดูกับผมหรือจะเป็นศิษย์ผมเนี่ย คือ มาเนี่ยมาแต่ละคนเนี่ยมาเนี่ยกลัวจังเลยกลัวต้องบูชาครูก่อน บางคนบางคนเนี่ยโทรมาเมื่อเช้าเนี่ยโทรมาเสร็จเนี่ย เอาวันเดือนปีเกิดมาให้ผมบอกว่าผมอ่ะต้องมานั่งดูในตัวไม่ใช่แบบว่ามานั่งสุ่ม อ่าไม่ได้บูชาครูผมก็ไม่ดูอยู่แล้วเพราะว่าผมทำเป็นอาชีพผมยอมรับไงว่าทำเป็นอาชีพ แล้วเมื่อเช้าเนี่ยมาถึงก็โทรมาสองสาย ผมก็จะเล่าให้ฟัง ทำไมต้องมีครูไว้ คุณฟังนะ คุณฟังคุณจะปรึกษาอะไรกับใครเนี่ยคุณให้เกียรติเขาหน่อยหนึ่งแล้วนะสองถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้คิดจะเป็นศิษย์เขาคุณไม่ต้องไปถามเขาหรอกเอาพูดตรงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันต้องมีครูบาอาจารย์นะถามว่าการมีครูอ่ะ ครูอ่ะที่เข้าถึงง่ายกับครูที่เข้าไม่ถึงอ่ะไม่เหมือนกันนะ ครูที่เข้าถึงง่ายก็คือครูที่เราอ่ะเข้าไปหาบ่อยๆและเข้าไปปรึกษาได้บ่อยๆกับครูที่เข้าไม่ถึงง่ายๆอ่ะมันมีข้อแตกต่าง
ครู
ครู ครูที่เข้าถึงง่ายเนี่ยคุณโทรมาเนี่ยคุณจะถามผมเนี่ยอย่างเดียวว่าในตัวมีองค์อะไรรับขันมาแล้วตัวร้อนอย่างงู้นอย่างงี้งั้นผมบอกเลยว่าคุณต้องบูชาครูผมก่อนถามว่าบูชาครูเพราะอะไร คุณจะมาถามส่งเดชไม่ได้นะแล้วมาเนี่ยก็แบบว่า เอ่อ ถามบูชาครูก่อนแล้วเมื่อเช้าเนี่ยโทรมาเนี่ยผมจะพูดให้ฟังว่า
หมายถึงอะไรถามบูชาครูก่อน
คือเขามาถึงเขาจะเอาวันเดือนปีเกิดให้ผมผมบอกไม่ได้เกี่ยวผมไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้น คุณจะเอาดวงคุณมาให้ผมดูโดยที่ว่าคุณไม่ได้บูชาครูผมแล้วคุณจะให้ผมเข้าไปแทรกกับดวงคุณบอกผมไม่ทำทำทำไม
แล้วบอกเขามาว่าต้องมีค่าครู
บอกแล้วบอกเขาเขาบอกเขาไม่พร้อมนะเออ
แล้วว่า เอาพร้อมดูแต่ไม่พร้อมจ่าย
อ่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าคือฟังผมสักนิด
อืม
คุณจะให้ใครช่วยเนี่ยคุณต้องถามเขาก่อนมีบูชาครูไหม แล้วผมเข้าไปเนี่ยจะให้คนช่วยเนี่ย คุณไปสำนักต่างๆมันไม่มีหรอกไม่มีสำนักไหนหรอกที่ไม่มีค่าบูชาครูผมพูดเลยนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันคืออาชีพนะคำว่าอาชีพแปลว่าแปลว่าทำเพื่อยังชีพจำไว้แค่นี้นะแล้วฟังไว้อีกอย่างหนึ่งการที่เราต้องเข้าไปหาครูบาอาจารย์เนี่ยเราต้องมั่นใจแล้วว่าครูบาอาจารย์คนนั้นสามารถช่วยเราได้จริงไม่ใช่แบบว่า
อาจารย์ท็อปมืออาชีพเพราะทำเป็นอาชีพนะคะ
ก็อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมาถึงบอกว่าจะไปรับกับพระที่เป็นพ่อศิวะ ผมก็บอกว่าถ้าถ้าเขาสำเร็จ ในสายอาชีพร่างทรงเขาก็จะไม่ออกบวชผมเจอนะคนที่ออกบวชส่วนใหญ่นะ ที่ออกบวชนะที่เป็นร่าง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 ทรงทั้งหลายที่ออกบวชคืออะไรรู้ไหมหนีหนีอะไรหนีความจริงที่ตัวเองต้องเป็นเพราะว่าชีวิตมันลำบากลำบากเพราะอะไรตัวเองไม่มีความรู้ไม่มีภูมิรู้แล้วหนีจำเป็นต้องหนีหนีเพราะอะไรเพราะไม่สามารถยังชีพได้จึงหนี
คือแบบไม่รู้ว่าจะต้องช่วยคนยังไงอะไรอย่างงี้ไม่มีวิชาอะไรเงี้ยเหรอ
เออไม่มีวิชาปัญหาคือไม่มีวิชา
คือความรู้ด้วยนะความรู้
จำไว้ นั่นแหละเพราะฉะนั้นน่ะความรู้เนี่ยก็คือความรู้ด้านอาจารย์อาจารย์คืออะไร
อืม
ต้องมีอาจารย์ที่ชี้นำทางเพื่อไปให้ให้ได้มีชื่อมีเสียงไม่ใช่แบบว่า มันไปแล้วแบบไม่มีอาจารย์ไม่มีอะไรเลยแล้วสุดท้ายมันเหมือนกับไม่รู้จะไปเริ่มต้นที่ไหนอ่ะเพราะว่าการเป็นร่างทรงเนี่ยมันเหมือนอยู่ในมหาสมุทรมหาสมุทรใหญ่นี่คืออะไรเป็นมหาสมุทรชีวิตที่จะต้องไปช่วยคนการช่วยคนในที่เนี้ย
มหาสมุทรชีวิต
อืมมหาสมุทรชีวิตในที่นี้คืออะไร คุณไปเนี่ยคุณต้องเดินเดินในสายอาชีพทำเป็นอาชีพได้ไงผมบอกว่าอาชีพพิธีกรรมมันก็มีนะอาชีพดูดวงก็มี
ค่ะ อาชีพตรวจ
อาชีพคนทรงก็มีตัวองค์ตัวเทพมีมีหมดนะแต่แค่เพียงว่าคนที่จะทำได้ล้ำลึกได้ขนาดไหนอย่างอาจารย์โอเนี่ย อาจารย์โอกับผมเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเจอร่างทรงคนหนึ่งเขาบอกเขาเป็นร่างทรงนะโอ้โหแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะแล้วตอนแรกเขาขายพระเขาขายพระเสร็จมันเหมือนกับเขาไม่บริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่คืออะไรรู้ไหม ไม่บริสุทธิ์ก็คือเอ่อขายพระปลอมแล้วก็ไม่ให้ใช้ชื่อจริงในนามบัตรหรือว่าไม่ใช้ชื่อจริงในใบเกียรติบัตรอะไรอย่างเงี้ยออกน้ำนองแนวเนี่ยผมเคยเจอ
อืมอืม
คือร่างทรงไม่บริสุทธิ์นะคือร่างทรงไม่บริสุทธิ์นี่ก็คือว่า
แล้วก็ยังบอกว่าเขาเคยเป็นร่างทรงแล้วเขาปิดตำหนัก
เออ
แล้วเขาหนี
หนีก็นั่นนั่นแหละ
แล้วแล้วว่าเป็นหมอดูใช่ไหมเพราะว่าเป็นหมอดูก็มีคนเชื่อถือเขาหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายเขาไปบวช
เพราะวิ
ไม่ไม่รู้หนีอะไรนักหนา
ไม่เพราะว่าวิชาการมันไม่ใช่ จำไว้นะวิชาการตรงนี้ก็คือวิชาการอย่างเช่นไพ่ยิปซีนี่อันนี้นะวิชาการมันไม่มีจริงแล้วเขาบอกว่าเขาดูลายเซ็นผมอาจารย์โอสังเกตดูลายเซ็นมันมันไม่ใช่วิชาการจริงถ้ามันเป็นวิชาการจริงคนจะเชื่อถือคนเชื่อถือคืออะไรเหมือนกับหมออ่ะหมอฉีดยาหมอฉีดยาหมอฉีดอยู่อย่างนั้นอ่ะก็มันยังมีเข็มฉีดมีสลิงอ่ะมันก็เป็นศาสตร์จริงนะยาก็มียาอยู่จริงแต่หมอที่แทงลงไปแล้วแบบว่าจะรักษาคนด้วยบำบัดจิตมันก็ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นน่ะมันมันมันมีมันมีเหตุที่ต้องเกิดขึ้นอย่างอาจารย์โอ้เนี่ยเคยเจอแบบเออคือแบบมันมีหลายๆคนเนี่ยคือศาสตร์แต่ที่ใช้อะสำคัญที่สุด
อืม จริงๆอ่ะอาจารย์โอเรียนมานะหลายวิชา
อืม
แทบจะรู้หมดแล้วว่า เขาใช้ศาสตร์เนี้ยของจริงหรือเปล่า
อืม
แล้วอาจารย์ดูอ่ะคนนั้นน่ะ กับที่อาจารย์เรียนมาเขาคนละเรื่องเลยแล้วพออาจารย์ถาม
อืม อืม เขาไม่ตอบ
คุณคุณมีครูคือใครใครใครคืออาจารย์ของคุณ คุณไปเรียนมาจากไหน
อืม
เขาไม่บอก เขาผมผมผมไม่บอกได้ไหม แล้วก็มีเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ฟังไม่ขึ้นเลย
อืม คือ
ไม่ได้จำ
มัน มันมีคือคืออาจารย์อะเข้าห้องเรียนจนรู้จะฟังไว้คำหนึ่ง คนมีองค์ต้องเข้าหาครูบาอาจารย์ต้องมีครูบาอาจารย์ไว้เพื่ออะไรหนึ่งชี้นำความรู้สอง พาเดินไปในทางที่ถูกต้อง เดินไปในทางที่ถูกต้องคืออะไรทำเป็นอาชีพได้เลี้ยงตัวเองได้ไม่ใช่ว่าพาไปเพ้อฝัน เพ้อฝันมีเยอะบางทีหลอกเลยก็มีเพราะฉะนั้นคุณต้องใส่ใจตรงนี้หน่อยถ้าคุณอยากอยู่รอดคุณต้องมีวิชาการวิชาการในที่นี้คือวิชาไพ่ยิปซีอย่างเงี้ยไพ่มีทั้งหมดกี่ใบแปด แปดสิบใบสิบแปดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดใบนะในเมื่อมีเจ็ดสิบแปดใบเสร็จเนี่ย
จริงๆอ่ะในกล่องไพ่ยิปซีนั้นน่ะหรือว่ากล่องไพ่อะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่เขาไม่ได้มีแค่เจ็ดสิบแปดใบเขาจะเหมือนมีมีมีตัวอะไรโจ๊กเกอร์หรืออะไรเหมือนใน เขาเรียกอะไรเป็น ปิดหน้าอย่างเงี้ย
อืมแปดสิบใบ
ไพ่ไพ่แบบ ลายอื่นๆนะที่ไม่ใช่เจ็ดสิบแปดใบที่ใช้อ่ะ
เออเออ
คือในในกล่องนั้นน่าจะมีเกิน
อืม
แต่ว่าเราต้องเลือกมาว่าเจ็ดสิบแปดใบไหนที่เอามาใช้อ่า
ผมขอแนะนำนะคนที่จะโทรเข้าหาผมจริงๆอ่ะ คุณไปคิดก่อน คุณคุณไปคิดก่อน ไม่ใช่มาถามผ่านผมนะไปคิดก่อนว่า ชีวิตคุณเนี่ยคุณต้องการอะไร นะ ก่อนที่จะมาถามผมแล้วบอกผมจะไปรับกับคนนู้นคนนี้คนนั้น ถ้าคุณมาคุยกับผมนะแล้วคุณต้องการภูมิรู้ความรู้จริงๆเอาที่มันจริงๆจังๆเนี่ย คุณน่ะไปถามเอากับอาจารย์คุณเลยนะไม่ต้องมาถามผมแล้ววันเดือนปีเกิดคุณไม่ต้องมาถามไม่ต้องมาตั้งถ้าจะถามต้องไปนัดกับผมดูเป็นส่วนตัวกันถามว่าเพราะอะไรเพราะศาสตร์ที่ผมใช้ผมใช้ศาสตร์จริงผมไม่ได้มานั่งเล่นนะไอ้ถามว่าไอ้ดวงมันรู้ไหมมันรู้อยู่แล้วแต่แค่เพียงว่าถ้าจะให้ชัดก็คือคนนั้นต้องมาต่อหน้าผมชัดที่สุดนะ หรือว่าจะมาตรวจแบบเป็นส่วนตัวกันก็ว่ากันไปนะและยังไม่ต้องอ้ำอึ้งหรอกนะเรื่องค่าครูบูชาครูเนี่ยมันมันเป็นอาชีพอยู่แล้วคำว่าตอบว่าอาชีพหมายถึงการยังชีพการเลี้ยงตัวโดยธรรมชาตินะไม่ใช่มานั่งเล่นแบบเด็กๆเอาพูดตรงๆเลยผมไม่เล่นนะไม่ไม่นั่งเล่นแบบเด็กๆแล้วก็ หลายๆคนเนี่ยเข้ามาเนี่ยต้องมีความมั่นใจเลยว่าว่ามาเนี่ยมาเพื่อหาสัจธรรม มาเพื่อหาอาชีพมาเพื่อทำให้ถูกต้องนะไม่ใช่ว่าคุณรับไปแล้วคุณไม่รู้จะไปทำอะไร นะอันนั้นคือคุณมีครูบาอาจารย์มีหลายคนที่มีครูบาอาจารย์แล้วกลับเข้ามาหาผมถามว่าเพราะอะไรเพราะครูบาอาจารย์ไม่แนะนำอะไรอีกนะให้ขันให้ได้นะแนะนำแต่แต่แนะนำให้ให้ลูกศิษย์โตไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าไม่มีวิชาการให้พอไม่มีวิชาการให้เนี่ยหรือไม่มีวิชาที่จะเอาไปไปช่วยเปิดดวงเปิดชะตาหรือว่าไปช่วย ทำเกี่ยวกับพิธีกรรมหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันสุดท้ายแล้วมันมันแป๊กมันแป๊กคือมันเดินชีวิตมันไม่เดินหน้ามันจมลงนะ เอาละนะก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะไปละเอาละ เอาเป็นว่าวันนี้ที่มานั่งคุยกันเนี่ย คุณต้องเลือกครูนะครูบาอาจารย์คุณมีได้ แต่คุณจะโตได้ขนาดไหนนั้นครูบาอาจารย์คุณต้องเป็นคนนำนะ คุณจำไว้แค่นี้คุณโทรมาหาผมเนี่ยหลายๆคนโทรมาหาผมเนี่ยคุณต้องมั่นใจก่อนว่า คุณจะให้ผมช่วย ถ้าคุณแบบมาถามผมจะเอาวันเดือนปีเกิดมาให้ผมตั้งแล้วให้ผมนั่งดูผมไม่มีประโยชน์เพราะอะไรผมดูที่คนนั้นเลยคือให้คนนั้นเข้ามาแล้วผมจะถามข้างในเขาเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือผีหรือคน
จริงๆศาสตร์ที่เรารู้อะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้วันเดือนปีเกิดกันเท่าไหร่
อืม อืม
นะ
แล้วอย่างหนึ่งถ้าคุณมาถามผมเพื่อที่จะบอกไปหาอาจารย์คนอื่นนะคุณไม่ต้องมานะคุณไปถามอาจารย์ของคุณได้เลยใช่ไหม
อืม
จริงไหมไม่จำเป็นต้องมาติดต่อผม
จริงๆอะถ้าเกิดติดต่อมาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าคุณต้องการให้เราช่วยช่วยอะไรช่วยเป็นครูที่จะมารับขันให้เราประกอบขันให้คุณ
อืม เออนั่นแหละ
ไม่ใช่ว่าให้คุณโทรมาหาเราเพื่อที่จะบอกว่าจะไปทำอะไรกับคนนู้นคนนี้ข้ามหัวเรา
ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับผม ข้ามหัว
ข้ามหัวเรา
เขาเรียกว่าข้ามหัวครูเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไม่ได้คิดจะเป็นลูกศิษย์อย่าอย่าเข้ามายุ่งเลยนะขอแค่นี้แหละเอาไปแล้วนะครับนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่
อืม
Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตาเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับเอาละนะ แล้วก็
มีอะไรอีกไหม
จะให้ตรวจอ่ะให้อ่ะ
ตัวองค์ตัวเทพ
คุณมาถามผมก่อนมีค่าครูไหมอาจารย์ผมจะได้โอนให้ คือคุณต้องมีมารยาทกับผมมากกว่านี้นะเอาละผมไปแล้วครับสวัสดีครับอืม
เอาแล้ว